สวัสดีครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาสวัสดีเนาะครับเนาะ ส่อง Jassada Sangdee ครับผมมื้อนี้ เป็นวันอาทิตย์ นะครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด ก็จะสิ้นปีแล้วล่ะครับ มื้อนี้ก็ เอานกออกคือเก่าล่ะครับ วันหยุดครับผม อืมก็เอาเจ้ากาออกมาครับเพิ่งจะจอดรถ แล้วก็ อันอันสวัสดีพี่น้องเขาแน่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เอานี่เศร้าครับ
เออ จากนั้นเอานี่เศร้าออกมาครับผม
นี่เศร้าออกมาครับ
ผมเอาเจ้ากาออกมาครับกำลังพังมาเนียดกันอยู่ นะครับปูน หน้าตาคือส่ง <laughs> เอาเรื่องเด้อ
วันนี้บ่ได้แพ้บ่ได้วันนี้
โอ้ แต่ว่าผมว่าแพ้แท้ละเพราะว่ามื้อเช้านี้เพิ่นเอากาวร้อนหยอดปากนกไว้โอ้ย
อย่ามันขัน นำหมดนะแล้วหยอดโอ้ไปเลาะตรงมึงเลยจังเลยไปออกออกออกไปหยอดปะเนียด
เออ
กาวห้อนมาทันแห้ง
อืม เอาครับจังไดฝากติดตามนะครับเนาะ
ปาก ตามมือมันขันให้บ่นี่
อืมครับไปพากันเอานกไปขึ้นไว้ก่อนครับผมฝากติดตามครับผมมื้อนี้ฝากติดตามยาวๆไปครับ
ใส่ปากกาใส่ปะ ปากกาใส่ละ
กายอยู่
งั้นมันมันคู่ไงบ่
เอา น้ำใส่มัน ฝากติดตามยาวๆครับมื้อนี้
จะจังจะ
เป็นหยังคือดิน
ดีใจตัวมันมาแต้มแรกครับไม่แรกแต้มแรกครับ น้ำหนาปากกาก็เลยดีใจหน่อย <laughs> มันต่อย
เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ตอนหนาเราตายบ่บ่ได้เขาเขาถ่ายออกมาถ่ายครับ
ไปไปเบิ่งโตตนครับ
มันคู่คู่บาทหนึ่ง
บัก
เลยนั่งเบิง
นี่เศร้าจัดแล้วครับ
เลย
นี่เศร้าจัดแล้ว
ยางไป
คุณครับ ต้นมะพร้าวคุณครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับเป็นไงบุเอาดีกันครับนี่เศร้าทีทีจัดขนาดเลย
ไตไตงาเผาโดดเหยียบโป๊ะหมดมา เห็นดินเหยียบต้นนาต้นตา นี่ครับเพิ่งตัวตนนกนกคูนะที่ว่ามันคู่ด้วยกันอยู่ โตมากกันปะ
นี่เศร้าจัดแล้วครับ เป็นไงจัดอัน จัดแล้วบ่
มาแล้วครับมาแล้วเจ้านี่ครับเจ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผมมาแล้วครับ
ป่าโถวะ บนแพ็คคู่บ่น่ะ
โอ้โหมันตีลั่นสองทาง
ที่ <laughs> เอาลงมาเบิ่งตัวตนดู
โคตรแน่นเลยปะนี่
หืม ห่วยบ่มัน <laughs> เอาครับ
นะครับโอ้โดนเติบ
นี่เศร้าจัดแล้วครับไม่แรกครับผมหมานแล้วครับหมานแล้วมือเนี่ย
ครับมาแล้วโอ้รุ่นปักโดนเติบวันว่าจะบอกเขาคู่
เอ
คู่ใส่กันกัดกาดอยู่โอ้ปีกคู่มันแล้วบ่
มุนครับ จอนแสงนี้อย่างน้อยนะครับเนาะ
มายางมายางมาคู่นกตัวนี้บ่บ่หูได้ยินเสียงครับบ่ได้ยินเสียงได้ยินได้คู่ใส่กันเลย
เอา เบิ่งเด้อ
โอ้ตัวนกตัวใหญ่อยู่ ใหญ่ดีอยู่ โอ้หัวงามอยู่
หัวงาม
หัวงามหัวงาม นี่หยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอยู่รถมึงครับ เดี๋ยวเรา เอาไปเบิ่งอยู่รถ ตัวผู้น่ะคู่จะกันอยู่
เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน เอาครับหมานแล้วนี่เศร้าหมานแล้ว
มานแล้วครับมานแล้วครับนี่เศร้า
เมื่อว่ะ
มานแล้วครับ เจ้านี้
ไล่กาดแถววะ
น้ำกาหนึ่งแต้มแล้วครับ <laughs> น้ำกาหนึ่งแต้มแล้ว
วางได้ก็ <laughs> ดีใจแต่ว่า
<laughs> ดีใจดีใจไรเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่รถครับผม
เอา
รอเบิ่งอยู่รถครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งโตตนครับผมนี่เศร้าจัดแล้วเซียนอันน่ะจานอันสายหมอบ ครับเป็นไง
มีหยังดีบ่
เบิ่งดู
โอ้คนรุดมันเนาะพี่ตูนเติบ
มันหลุดวุฒทำนาจับปีกไว้จับเบิ้งตะเกียบดู จับเบิ้งตะเกียบดูจาน
ผู้ผู้ผู้
ใส่
ว่าง ผู้ผู้มันเหลวอยู่ เจ้าเหลวเจ้ามันบ่ห่าง ผู้ผู้ผู้มึงสอตา
<laughs> ใส่เบิ้งสอดู
นั่นผู้
โอ้นกผู
ผู้ผู้
ห้องอึกๆวะ
เอ้าพี่เจ้า
เอาดู
เอา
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 เอาสับมันเศร้า
เอา เอาตอบมันดูเลย
สับมัน
ตอบมันกันนะ
สับมันดู
โอ้นี่เจ้าบ่เอาวะโอ้นี่เจ้า โอ้นี่เจ้าบ่เอา
เอาครับหมานแล้วครับหนึ่งแต้ม
มาแล้วครับ โอ้ปีกบาทมันจาน
อืม
เพราะมันตีโดนเติบโดนพูด
เป็นหยัง เอาเป็นหยัง เอาถอน
จะข้ามดากเบิ่งเบิ่งดากเป็นเม่นบ่โอ้ข้ามดากไหมดำปื้อๆวะ
โอ้ เอาครับ
อ๋อจานถือไว้ไปกนกขึ้นเนาะไปใส่ถุง จับไปเลยปล่อยไปเลย
ตัวใหญ่อยู่ครับนก แข้ง แข้งนะครับแข้ง
มาแล้วครับมาแล้วครับเช้านี้ครับ
ครับ
เสนียดใหม่
โอ้ เอาครับจานอันสายหมอบ
รุ่นกันยาวๆครับมื้อนี้ครับมื้อๆแล้วครับ
หมานแล้ว
<laughs> มานแล้วครับมานแล้วโอ้มันนั่งกุตมาดนี่แหละ
หมานแล้ว
นั่งกุตมาดแล้วเบิ่งโอ้นกคู่ก็เกิดบัดย่างยับเขายับเขาโดดเปี้ยโลดเลย
อืม
โดดใส่เลย
เอาครับฝากติดตามยาวๆครับมาแล้วหนึ่งแต้มครับผม
หนึ่งแต้มครับเจ้านี้ครับ ขึ้นไม้แรกก็ได้แต้มหนึ่งแล้วครับโอ
อืม้
ก็อยู่บนได้ยับตอนแรกว่าสิยับ มองหามีคนมองกระโดดเข้า
ไปขึ้นต้นข้าวนี่ไปขึ้นต้นข้าวมองเขาว่า เอาครับฝากติดตามกันยาวๆครับเมื่อนี้ เอาครับ เดี๋ยวขึ้นไม่สองเบิ้งครับนี่เศร้า มัน ปากกาต่อให้แล้วครับหนึ่งแต้ม ต่อให้ก่อน นี่อัน งาขี้เหล็กเนี่ยงานอกๆเลย เห็นได้ เนี่ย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 งานอกๆเลย
ไม่ตัดห้างเขานี่อาจารย์
ฮะ
ไม่ตัดห้าง เดี๋ยวเราเปลี่ยนอยู่
เบี้ยงออกตัว
ตัวนี้ไม่ใช่บ่
ฮะ
ตัวนี้ อุ้มหมดบ่
เอาแล้วแต่ บ่สั่นกับงานี่ก็ได้เนี่ย
เอาหมอนี่ก็ได้เปียกใหม่เอา
เพี้ยเพี้ยเพี้ยงาพี่ก็ได้เพี้ย
เพราะว่า
เนี่ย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 งาเนี่ย
เพราะว่าเห็นหน้าว่างๆ
เอาขันลองเบิ้งเอาขึ้นไว้ สายหมอบหมานแล้วสายหมอบอ่ะ อ้าวมันคือจิคุยแต่ว่า หือหือเฮ็ดยังไงเอา ลันซะบ่พะเนียดเลย
โอ้คนละประลันประลันประลันดีแล้ว
<laughs>
ดีแล้วประลัน
เอา นี่อีก อืม โอ้สมมันห่าวอยู่ เออ ละดันขึ้นไป เออ เออ ของปั๊บ นั่นละเหมาะที่นี่ อืม เข้าเข้าไป งามันใหญ่ป่ะ โอ้ยหลุดซะวะมันเข่าวะล่ะ
พอแล้ว
มันบ่ก่อเด้น่ะ
พอแล้วพอได้พอแล้ว
เอา
เดี๋ยวมัดใหม่กัน จะรู้ก็จัด
บ่รู้ดอก ก่อแล้ว โอเคครับฝากติดตามกันครับไม่สองของนินิเช่าครับผม จัดอันสายหมอบ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เบื้องนั้นเบื้องนั้นไปแล้ว เอาเอา เป็นแดน ว่าในขยับ เป็นแดนจานั้น นะครับผม เอาครับ คู่ใส่กันแล้วครับเจ้ากานี่นี่นี่ครับ มีช่องน้อยหนึ่งครับผม นี่ครับ กาคู่ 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 ครับ ช่องน้อยๆครับช่องน้อยๆระหว่างใบกล้วยนะครับ เบื้องนี้ครับเบื้องนี้ครับ มันอยู่ไกลครับผมพวกผมก็อยู่ไกลครับ มันมีหมองขึ้นยัดพุ่มเลย เอาครับฝากติดตามกันปูล่ะสายหมอผมอ่ะ ปูล่ะ เอา เฮ็ดหยังอะนะเอา คือบ่เฮ็ดกา เป็นไงจันนั้น
นกเหียกูกูสองกับสามว่ะ
ขึ้นหัวกงเลย
มันไต้มันน่ะ
เออ
คนหมอกไปเบิ่งลงกัน
เสียงหมกกาดิ
เออเป็นกาต้องเห็นนกป่าเหียกุก
อืม
บ่สองกับสามว่ะรุ่นเอา
เหียกุกบ่มันเป็นไงนกเหียกุก
นกเหียกุกกับบ่รุ่นสองกับสามกุก
เอาครับเบิ้งครับเบิ้ง
นกเหียกุกเนาะ
ครับ นี่อยู่สอง
เนี่ยมันขันกันกับกันมันไล่ข่อยเลย เนี่ยคือกันเลย กูกูกู
เออนั่น
กูกูกู
ฟังดู นี่บอกเสียงกา
น่ะ
เออ นี่เสียงกา ขึ้นยุ่งหัวกงครับผม ขึ้นยุ่งหัวกง
มันมันทุกคำบ่สองกับสามว่ะ
อืม
รุ่นเลยบ่สอง
เรียบร้อยครับผม
เหยียบไป
เรียบแล้ว
บ่สองกับสามเลยว่ะตัวเนี้ย
เป็นไงจ้าอัน
เตรียมที่สองครับ
เจ้ากาครับแต้มสองครับ <laughs> เอาไปเบิ่งดู
เก่าตามตามนั้นนะครับตาเก่ากาตามนั้นนะครับโอ้จากหมอกมาเบิ่ง
โอ
เออ้บอกงานมันเหมาะเองมาบ่สองกับสามจานเสียบกุ้งเสีย
ตี ต้องเอาไปเบิ่งอะไรอะ
สามขอเด้อ
เออว่ายากดอก นั่นครับโอนตนเลย
สองกับสามมาให้ไปรับถ่ายได้อเอ้าออกไปแล้วตัวนึง
ออกแล้วตัวหนึ่งครับนี่ต้นปูนเหรอครับ
ตัวนี้ตัวโคนเนาะ ตัวตัวเมียว่าออกไปนี่
สิแม่นตัวเมียวะ
ตัวเมีย
อืม
เมียออกไป
เอา
เอาคอยลงบ่
เอา เดี๋ยวเสียลงให้
เดี๋ยวลงบ่
เออมาเดี๋ยวเสียลงให้
อ๋อครับมึงมึงเจ้าของครับ โอ้เจ้าของก็ลงครับ
โอ้นกเหียกุก
นกเหียดกุก
นกเหียกุกครับ
มันจะว่าได้เป็นตัวเมีย เฮ้ยลูกมันบ่จาน
ฮะ
ตัวเมียได้นี่
แม่นบ่
โอ้ตัวเมีย จานตัวมันเหียกุกออกไปแล้วพุ่น
อืม
เนี่ยน้อยๆตัวเมียเฮ้ย
แม่นบ่
แม่นบ่
ลายคอคือจังเด้อ
บ่มึงเฮ้ยคือตัวน้อยวะ
อุ้ยตัวผู้ ตัวผู้อึกอึก
ตัวผู้วะเออตัวผู้ตัวผู้
อือ ตัวผู้เลยอึกอึก
เฮ้ยสอตาตำเนี่ยจาน
หือ มันห้องอึกอึกอยู่
เอาจับจับเบิ่งเอาออกมาเบิ่งกัน
เดี๋ยวฟ้าข้ามเลย
ข้าม
เอากะ
อุ้ยขาแดงตัวเมียจาน
โอ้ยเดี๋ยวเมียบ่ผู้
เดี๋ยวออกไปเบิ่ง
นี่นี่เห็นบ่นี่
ก็ว่า
เดี๋ยว
เมียเมีย
บ่เมียดอก
เนี่ยสอตาตัวโอ้ย
มันห้องอึกอึกอยู่
บ่บ่บ่ตัวเมียเมียจานตัวผู้ออกไปแล้วตัวเฮียกุกอ่ะ
ไก่ท่ายดีๆแม่นบ่ปาดไล่สนับอีกไหม
ตัวเฮียกุกออกไปแล้ว เออก็เบิ่งสอตามันตัวเมีย
บ่ตัวนี้ได้เหียกอ่ะ
บ่แม่น ตัวออกไปพุ่นเหียด เอาครับเดี๋ยวรอเบิ่งเอาออกไปเบิ่ง มึงครับมึงเม่นมีบ่ <laughs> มีเม่นมาจาน
โอ้ยอย่าว่าถึงตัวเมียแน่นอน
แม่นบ่เดี๋ยวออกไปเบิ่งกัน
แม่น
ออกไปเบิ่งก่อนมัน
ขาแดงใจไว้ปะเนี่ย เอาครับหมานแล้วครับ
ครับครับหมานแล้วครับเจ้ากากับหนึ่งแต้มเหมือนกันครับเช้านี้
เจ้ากา หนึ่งแต้มเหมือนกันไล่มาแล้วครับ
ตามตามมาครับไล่มาแล้วครับเจ้ากา
เอากึกกึกกึกกึปะกา
เอ้ยบางนั่นเขาบางนั่นด้วยบัดนี้
เออมันเขา
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง เอาครับเบิ่งตัวตนกันครับ
เอา เอาจิก
เอาจิกจิกเบิ่งกันนะเอา
เหียกบ่ เหียกบ่เหียกบ่ หือ เหียกบ่
โอ้เจ้ากาจัดแล้วครับ
อืม อืมเหียกบ่
ตามมาครับเจ้ากาตามมาคนละแต้มครับตอนนี้
เหียกบ่ เหียกบ่หือ
โอ้จะปีโอ้ยปี เจ้ากาจะปีอย่างเดียวโอ
เออเดินเดินเดิน้เดิน
ยปีอย่างเดียว
เอา
โอ้ปีหัวเขาบ่เนี่ยโอ
เออ้ เอา
ปีปีโอ้อยากปีโอ้เจ้ากาอยากปีครับผมเมืองเมืองปีอย่างเดียวครับสงสัยตัวเมียคักคัก
เออ
คักแม่น
งาน
คักเลย <laughs> เจ้ากาฟันธงแล้วตัวเมียเออเออเลย
บ่เมียหรอกครับโอ้เบิ่งไล่ด่วน ไล่ครับดู
เบิ่งไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งจะถุงหมดเลยมันก็จ่อยแต่นกไหม
โอ้ย
นกมันจ่อย
บายเบิ่ง เอา
นกก็จ่อยเดี๋ยวปะเดี๋ยว
บ่จ้อย
โอ้ผูผู
เออถ่ายดีๆ
ผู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 ครับ
เอาครับผม มาแล้วครับผมแต้มสองครับ
ผูครับตัวนี้ นกผูนกผู
มือนี้แต้มสองแล้วครับ
นกผูครับ
โอเคครับผมฝากติดตามยาวๆแล้วครับมือนี้
ครับ นกผูครับนกผูจับเบิ่งแล้วโอ้ตะเกียบจอดกันเลย จบกาจัดแล้วครับ
จะแล้วครับ เอาครับพิจารณาดูเสียนอัน
เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ผูผูอยู่ ชิด
นกผูตัวนี้ล่ะตัวมันเหียกอ่ะ
นี่มาแล้วตัวนึงนกยัง
<laughs>
ผูผูผูอยู่ผูผู
เอาครับ
นกน่าจะสองกุ๊กหรือสามกุ๊กเนี่ยนกตัวนี้
โอ้นวลนวลอยู่ครับนกนวลอยู่ลายสนับปีกเบิ้งครับเบิ้ง
อืม บ่สองกับสามครับ
เบิ้งครับลายสนับปีกตัวนี้
ผมว่าฟังเสียงมันเหียดกุกนะ ฟังเสียงหัวเหี่ยกูกว่ามันนกผู้สองกับสาม
เอาผู้ใดอยากได้นกเฮียกุกนะครับเด้อติดต่อผมครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาครับผม
ตัวผู้ครับเซ็กแล้วตัวผู้
อืม
บ่สองกับสามครับ
แต่ว่า
ตัวนี้
บ่แน่เด้เจ้ากามันจัดแต่ดีๆเด้
บ่สองกับสามกุกเหรอครับ
อืม
แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงขันโยน
อืม
ได้ยินแต่เหียด
เฮียก
เหียดกุกกุกทุกคำ
อืม
เอาเก็บเก็บก่อนครับขออนุญาตเก็บก่อนครับ โอ้ปีกบาท
เอาครับผม สองแต้ม
สองแต้มครับ
ครับ